สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่วัยรุ่นพันล้านครับอ่ะพามาอัปเดต รถเกี่ยวข้าวอู่เสี่ยบอลกันหน่อย เอาไปโชว์ที่งานพิจิตรนะครับ งานโชว์รถจังหวัดพิจิตร วันที่สามที่สี่นะครับเนี่ย อ่ะ โอ้ ทำสีกันตรงนี้เลย มา มาชมรถหล่อกันหน่อย กำลัง วางตู้แอร์ ไปสองคันครับ คันนี้เป็น ของลูกค้าที่ ศรีสะเกษครับ คันนี้ วางตู้แอร์ใหม่ครับ ช่างนี้แล้วครับ จะไป ดูรอบๆคันครับ คันนี้ ตู้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย เดี๋ยวชมตัวจริงได้ที่งานโชว์จังหวัดพิจิตรครับ สเปครถคันนี้ก็ ตู้หกฟุตสี่ปากสามเมตรครับ ตัวเดินสิบสอง เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี เทอร์โบครับ เป็นสติกเกอร์ลายใหม่ สวยๆเลย ตรงนี้ใส่อะไรน่าจะล้างเครื่องมือเปล่า โอ้โห ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ จะให้ดู การวางปั๊มของเขาครับ โบคู่นะจ๊ะ เดี๋ยวดูช่วงล่างเขาหน่อยครับ นี่ครับ เป็นตัวเดินสิบสองตัวเดินใหม่เลยนะ สวยจัด เลสทั้งหมดเลย โอ้โห แท่นเครื่อง กำลังเก็บงานอยู่ โอ้ โอ้ครับ สายพานเส้นใหญ่ครับ โอ้ ครับปั๊มปั๊มแยกวางวางท้ายเครื่อง แล้วแต่คนชอบครับ อยากวางแบบด้านข้างก็ได้ เดี๋ยวเสี่ยบอลจัดให้ สวยจริงครับ งาน คันนี้น่าจะทันครับ สอบถามช่างมาแล้ว วันที่สามที่สี่ ไปโชว์กันสองคันครับ โอ้โห เลสทั้งหมดเลย สแตนเลส มีเป็นเหล็กเฉพาะตัวเดิน อ่า ช่วงล่าง ช่วงล่างครับ อ่า คลิปนี้เอามาให้ชมกันสองคันเลยครับ ตัว ธรรมดากับตู้แอร์ อยากได้เป็นเลสเงาก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ก็ดูแลแบบรักษาง่ายครับ เวลามันเป็นรอยเนี่ย มันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ก็ฝากไปด้วยครับ เดี๋ยวไป เจอกันที่งานโชว์จังหวัดพิจิตรครับ ใครที่ อยู่ไกลๆ ไม่ได้มาชมที่อู่ก็รอชมนู่นแหละครับ งานโชว์เลยครับ วันที่สามที่สี่นะครับ สีนี่เขา จัดให้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ ช่างกำลังไล่เก็บงานครับ ไปเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันหน่อย มีเครื่องตัด ลงเครื่องตัดเองเลยครับ ตัวนี้เป็นในมีเนียมเหรอ แจกแบบนี้เลย ต้องขัดหน่อยไหม
แล้วก็ต้องไปขัดแล้วก็แกะ แกะให้มันออก
อ๋อ
แล้วก็เกียร์รถคมข้างหลังแล้วก็ใส่ตัว
อ๋อ ตัดไปกี่ตัวเนี่ยทั้งหมด อ๋อจะเป็นแบบนี้
น่าจะเป็น น่าจะเป็นร้อยตัวนะ
โอ้ อ่ะ ใครอยากได้ก็ไปชมรถที่จังหวัดพิจิตรครับ ขึ้นชุดถังอุ้มครับ ถังอุ้มนี่อยู่ที่ประมาณ สองตันหก สองตันเจ็ด ใกล้เสร็จยังครับเนี่ย
ใช่เหรอครับเหลือเก็บ เชื่อมข้างๆสองข้าง
ด้านข้างนี่เป็นงานอาร์กอน
ใช่
ไปดูอีกคันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมคันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนครับ โอ้โห ลูกดาวสวยๆ หล่อจัด คันนี้เป็นตัวเดินแมงป่องช่วงล่าง สิบเอ็ด ลูก นี่ครับ สไตล์ของทางอู่ครับ สายพานสองเส้น เส้นคู่ก็เป็นสี่เส้นครับ ใหญ่จัด คันนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยครับ ไม่มีเวลา เร่งเร่ง
เสียงเสียงย่อยไม่มีดังเลยอ่ะ
อ่า เงียบเลยอ่ะ ตัวนี้กี่สูบนะแปด
แต่ถูก
ตัวนี้มันกี่แรงเนี่ยประมาณ
ไม่รู้อ่ะสองร้อยกว่า
โอ้ใหญ่จัด เร่งโชว์หน่อย เร่งให้ดูหน่อย นิ่มจัด โอ้ ไม่ดังเลยครับ นิ่มมาก พัดลมสองตัว พอแล้ว
เงียบ
นิ่มเลยอ่ะ คิดว่าจะดัง
ไม่ได้
มาชมกันหน่อย สติกเกอร์เขานี่สวยจัด ดูครับ อ่ะ ไม่ได้มานานครับ มาอัปเดตกันหน่อย ก็จะมีสองคันข้างหน้านะครับ ที่รีวิวไปงานพิจิตร คันนี้ไม่ได้ไปนะครับ อ่ะก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ